ข้อที่สี่นะคะถามว่า อ่าเดี๋ยวมันนั้นไม่เห็น อ่าข้อที่สี่นะคะถามว่าภายหลังทำคลอดลำตัวทารกเนาะพบว่ามีมูกข้นปนขี้เทาออกมาจากหลอดลมทารกจำนวนมากท่านควรปฏิบัติอย่างไรกอไก่บอกว่ากระตุ้นให้ร้องค่ะพี่บิวตี้ขอไข่บอกว่าให้ออกซิเจนคอควายบอกว่าให้นอนคว่ำงองูบอกว่าอ่ารีบดูดเสมหะนะคะอืมข้อนี้ตอบอะไรดีติ๊กตอกติ๊กตอก ตอบอะไรดีนะ เดี๋ยวขออนุญาตกินน้ำแป๊บนึงนะ <laughs> วันนี้แบบเสียงแหบแบบเจ็บคอจริงอะคือปกติพี่บิวตี้เป็นคนเสียงดังนะ เออคือดังดังตลอดจริงๆอะดังจนแบบบางทีเวลาแบบอยู่ข้างนอกเพื่อนจะแบบเบาๆหน่อยมึงอะไรแบบนี้ อืม ก็สำหรับข้อนี้เนาะอ่ะน้องๆคิดว่าตอบอะไรดี ส่วนใหญ่ตอบงองูเนาะอ่ามีคนตอบคอควายมาด้วยอ่าไม่เป็นไรค่ะ แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะคะผิดถูกไม่สำคัญเนาะสิ่งที่สำคัญเลยก็คือสิ่งที่น้องได้เรียนรู้เนาะอืมบางคนเนี่ย ติวไปผิดทุกข้อเลยพี่บิวตี้หนูติวกับพี่บิวตี้เนี่ยตอบผิดหมดเลยแต่เวลาสอบอาจจะสอบผ่านก็ได้เนาะเพราะว่าบางทีอ่ะยิ่งเราผิดเรายิ่งจำได้เพราะอุ้ยข้อนี้เราผิดว่ะทำไมเราผิดเราก็จะจำแบบเอ้ยแบบนี้แบบนี้นะเออเราก็เลยผิดเออมันจะอารมณ์ประมาณนั้นอ่ะ อืม ตอบอะไรดีนะส่วนใหญ่เนาะใน Facebook จะตอบงองูกันแล้วก็มีคอควายบ้างเนาะใน TikTok ก็ส่วนใหญ่ก็ตอบงองูเหมือนกันนะคะ อืมมีใครคิดเห็นแตกต่างจากนี้ไหมนะ มันพี่บิวตี้ไม่แน่ใจว่า TikTok มันถ้าเราติดตามเราติดตามกันมัน มันจะมองเห็นใช่ไหมพี่บิวตี้ไม่แน่ใจนะ หรือเราต้อง ถ้าไม่ติดตามมันจะมองเห็นไหมพี่บิวตี้ไม่แน่ใจนะบางคนถามพี่บิวตี้ว่าพี่บิวตี้มองเห็นหนูไหมเออพี่บิวตี้ก็ ก็มองเห็นนะแต่ว่ามันอาจจะช้ากว่าคนอื่นหรือเปล่าพี่บิวตี้ไม่แน่ใจนะคะ อืมส่วนใหญ่ตอบงองูกันอ่ะเดี๋ยวเราไปเฉลยกันนะคะ ข้อนี้เนาะง่ายมากเลยเนาะไฮไลท์ของเขาอยู่ที่อะไรคะไฮไลท์ของเขาอยู่ที่มีมูกปนขี้เทาเนาะอืมหลายคนนั้นรู้จักเป็นอย่างดีนะคะออกมาจากหลอดลมทารกเนาะซึ่งสิ่งที่ควรทำอย่างแรกเลยคือต้องรีบดูดเสมหะก่อนนะคะเนาะเพราะว่า ถ้าเราไปทำอย่างอื่นเนาะไม่ว่าจะเป็นกระตุ้นให้ร้องเนาะ มันอาจจะเป็นอันตรายกับทารกเนาะแล้วก็ที่สำคัญเนาะบางทีเนาะบางคนบอกอุ้ยให้ออกซิเจนเลยเดี๋ยวน้องแบบ sat drop อะไรเงี้ยเนาะแต่คือความจริงอ่ะให้ไปก็อาจจะไม่มีประโยชน์เหมือนกันเนาะส่วนจับนอนคว่ำเนี่ยก็คืออาจจะไม่มีประโยชน์เช่นเดียวกันนะคะเนาะสิ่งสำคัญเลยคือเราต้องรีบเอาไอ้ขี้เทาตัวนี้ออกนะคะไม่งั้นเดี๋ยวถ้ากระตุ้นให้ร้องแล้วน้องจะสำลักเนาะอาจจะสำลักขี้เทาได้นะคะ อืมสำหรับข้อนี้เนาะคนที่ตอบถูกคนแรกเลยของช่องทาง Facebook นะคะชื่อว่าน้อง อ่ามีแต่คนเก่าอ่ะถ้าถ้าเจอคนที่เคยได้รางวัลแล้วพี่บิวตี้ขออนุญาตข้ามไปให้คนที่ไม่เคยได้รางวัลเนาะ อ่าขอให้เป็นน้องชุติธิดานะคะเป็นชื่อเป็นภาษาไทยนะชุติธิดาเว้นวรรคบางบุญฤทธิ์เนาะอ่าแคปหน้าจอมารับข้อสอบฟรีนะคะแล้วก็ใน TikTok นะคะชื่อว่าน้อง น้องน้องฟางเหรอน้องเฟื่องหรือน้องฟางน้องเฟื่องเหรอ F A U E N G L A D A เนาะก็แคปหน้าจอมารับข้อสอบนะคะ